สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Mewmew วันนี้เราจะมาดูดวงโดยรวมของชาวลัคนาราศีตุลของผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนมิถุนายน 2565 กันนะคะ <coughs> เนื่องจากเป็นดวงโดยรวมอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ถือว่ามาฟังนิทานกันนะคะ เอาล่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ การงาน งานที่คุณตั้งใจทำอย่างหนัก มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ และมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้า จากหน้าที่การงานที่จากงานที่ทำนี้ จะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆ จากการทำงาน เขาจะมาติดต่อเพื่อขอคำปรึกษาอะไรบางอย่างจากคุณ และมีเกณฑ์ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือค้นคว้าเพิ่มเติม จากงานที่ทำ ต่อมาการเงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการลงทุน คุณเป็นคนบริหารเงินเก่งอยู่แล้วนี่ มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้านซื้อรถในเร็วๆนี้ด้วยนะ สุขภาพ ระวังเรื่องสุขภาพบริเวณช่องท้อง อาจมีการปวดท้อง ท้องเสีย จะทานอะไรก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาความรัก มีเกณฑ์คนรักเก่าจะกลับมา หรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ เข้ามายื่นไมตรีให้กับคุณ คนคนนี้คุณค่อนข้างยึดติดทีเดียวนะ แล้วก็รู้สึกว่าคนนี้อยากแต่งงานด้วย รู้สึกเป็นคนที่ใช่ แต่ว่าให้ระวังไว้ด้วยในสำหรับเกณฑ์ที่เป็นคนรักเก่า เขาเคยทำอะไรกับคุณเอาไว้อะ การกลับมาครั้งเนี้ย เขาก็จะทำแบบเดิม และสุดท้ายความสัมพันธ์ก็จะจบแบบเดิม เดินหน้าต่อไปดีกว่าเนาะ อย่าหันหลังกลับมาสนใจอะไรเดิมๆเลย มีคนใหม่รออยู่นะ เอาล่ะ ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ไลค์ คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ